สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 1096 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม 2568 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 ครับพี่ๆครับเบอร์โทรนี้นะพี่เนาะ 0962594093 เบอร์นี้เบอร์เดียวครับพี่ๆครับทั้งโทรทั้ง add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ๆและพี่ๆลูกค้าใหม่นะครับพี่ๆครับโอ้สามารถสแกน QR code นี้นะพี่เนาะเพื่อ add ไลน์กับทางร้านครับพี่ๆครับสแกน QR code นี้ add ไลน์ได้ง่ายๆครับพี่ๆและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องชายคนนี้แจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการนะครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆประมาณนี้นะครับพี่ๆครับวันนี้พระประมาณนี้เลยครับพี่ๆครับ38รายการพี่ๆมีเหมือนเดิมครับพี่ๆครับเนื้อดินเนื้อผงเหรียญรูปหล่อเครื่องรางของขลังครบถ้วนเหมือนเช่นเดิมครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆวันนี้เอามาแบ่งปันในราคาหลักร้อยล้วนๆเลยครับพี่ๆครับ300 400 500 บาทเท่านั้นเองครับพี่ๆครับมี3ช่วงราคานะพี่ๆเนาะมี3ช่วงราคาพี่ๆครับ300 400และ500 บาทเท่านั้นนะพี่เนาะลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับ กติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจแล้วค่อยปิดพระกันไปครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนนั่นคือกติกานะครับพี่ๆแล้ววันนี้พระประมาณนี้ครับพี่ๆครับมีพอดีพอดีแบบนี้ไม่มากไม่มายครับพี่ครับนี่กำลังพอดีพอดีนะพี่เนาะก็อย่าลืมครับพี่ๆครับก่อนเริ่มต้นรับชมครับพี่ๆรบกวนจริงๆครับพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจน้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็ถ้าพี่ๆเพิ่งเข้ามาเจอช่องเฮงดีพระบ้านถ้ายังไม่ได้กดติดตามรบกวนจริงๆอีกหนึ่งครั้งครับพี่ๆครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเฮงดีพระบ้านให้น้องด้วยครับพี่ๆจะขอบพระคุณพี่ๆอย่างสูงเลยครับพี่ๆครับแล้ววันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าครับพี่ๆครับเย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้น้องอาจจะไปไวนิดนึงนะพี่เนาะถ้าไปไวเกินไปขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับน้องขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเพื่อความง่ายต่อการรับชมขยับกล้องนิดนึงแล้วเราลุยกันเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เริ่มต้นที่พระผงสุพรรณองค์นี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้หน้าหนุ่มนะพี่เนาะพิมพ์หน้าหนุ่มแบบนี้สวยงามน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพิมพ์หน้าหนุ่มสวยงามน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่2พี่ๆยังดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อปานครับพี่หลวงพ่อปานพิมพ์เขาเรียกหนุมานแบกแท่นนะพี่ๆเนาะ พี่หนุมานแบกแท่นแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับพระบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับพระบ้านๆน้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้อาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ว่าผงพุทธคุณเดิมๆยังติดอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้ยังเต็มๆดีอยู่เลยพี่ๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับหนุมานแบกแท่นนะครับพี่ๆพิมพ์หนุมานแบกแท่นฐานเขียงแบบนี้สวยงามดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา300 บาท แบบนี้เอา300ครับพี่ๆครับไม่แพงพี่ๆลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่3พี่ๆนี่เลยพี่ๆครับสมเด็จคาโต๊ะครับพี่ครับสมเด็จคาโต๊ะแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อหาเก่าๆสวยงามดีเป็นพระเนื้อผงครับพี่ๆครับนี่ด้านหลังจะเป็นเขาเรียกอะไรนะพี่นะ เม็ดข้าวสารนะพี่น้องเม็ดข้าวสารแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับนี่ติดมีมวลสารมีเม็ดข้าวสารเพิ่มเติมเข้ามาด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระสมเด็จคาโต๊ะแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมารายการที่4ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะพระสมเด็จเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับแล้วผมชอบเนื้อองค์นี้จริงๆครับพี่ๆเก่าๆหนึบๆแน่นๆสวยงามดีแล้วมีร่องรอยการแตกลายแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยจริงๆนะพี่น้องแบบนี้ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆพระเนื้อผงพุทธคุณมีความหนึบแน่นหูสุดยอดครับพี่ๆครับเนี่ยเห็นไหมครับพี่ครับก้อนมวลสารนะพี่เนาะเห็นก้อนมวลสารเลยพี่ๆความเก่ามาจัดเต็มจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ชอบมากๆพี่ๆองค์นี้ลองดูครับพี่ๆเผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีเอาไป300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่5ครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่พระขุนแผนองค์นี้ชอบกันไหมครับพี่ๆครับนี่พิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลางแบบนี้ด้วยเนาะเก่าๆสวยงามดีกรุบ้านกลางพิมพ์กลางแบบเนี้ยสวยงามแล้วพี่ลองดูเนื้อดินเป็นไงครับพี่ๆครับนี่เก่าดีสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับได้มาจากอยุธยาแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเก่าๆสวยงามดีผิวพรรณบ้านๆเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าดีสวยงามดีเขาเลี่ยมจับขอบนะพี่เนาะเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมไว้ใช้แบบนี้ครับพี่ๆครับเลี่ยมจับขอบแล้วเปิดหลังแบบนี้ครับพี่ๆสวยดีพี่ๆลองดูนี่น่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาไป400บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระผงหลวงปู่หมุนครับพี่ๆครับหลวงปู่หมุนแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยสวยงามไหมครับพี่ๆครับเขาเรียกว่าพิมพ์นั่งตั่งนะพี่ๆเนาะเป็นพิมพ์นั่งตั่งครับพี่ๆครับแบบนี้วัดป่าหนองลมจังหวัดสระแก้วครับพี่ครับอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่หลวงปู่หมุนครับหลวงปู่หมุนแบบนี้ดูพี่ๆเนื้อผงพุทธคุณสวยงามมากๆครับพี่ๆครับนี่ วัดป่าหนองลมแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่หมุนนั่งตั่งแบบนี้สวยๆน่าใช้ดีลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่พิมพ์ตุ๊กตาใหญ่พี่ๆครับปิดตาตุ๊กตาใหญ่แบบนี้ครับพี่ๆหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีนิ้วมือติดคมชัดมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีพิมพ์ตุ๊กตานะพี่น้องพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่แบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆวัดประดู่ฉิมพลีแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับนี่พระปิดตาตุ๊กตาใหญ่แบบนี้หลวงปู่โต๊ะสวยงามดีเอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่8ครับพี่ๆครับนี่เลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆนี่สวยไหมครับพี่ๆครับหลวงปู่หมุนครับพี่ครับหลวงปู่หมุนแบบนี้สวยๆเลยครับพี่ๆจมูกโด่งๆเหมือนกันนะพี่นะองค์นี้สวยงามอีกหนึ่งรายการแล้วครับพี่ๆครับเพิ่งได้มาเลยครับพี่ๆแบบนี้หลวงพ่อหมุนหรือหลวงปู่หมุนแบบนี้ครับพี่ๆครับรุ่น หมุนเงินหมุนทองนะพี่น้อง999ล้านแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่อำเภอ วัดบ้านจาน ตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลังจะเป็นถุงเงินถุงทองแบบนี้ครับพี่ๆครับรุ่นหมุนเงินหมุนทองสวยงามดีเหรียญกลมครับพี่ๆครับแบบนี้ต่อโค้ดครับพี่ต่อโค้ดแบบนี้นะพี่น้องต่อโค้ด2จุดเลยพี่ๆแบบนี้เนื้อทองแดงเก่าๆคลาสสิกดีเอา300บาท รายการต่อมารายการที่9ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับเจ้าของเดิมเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามได้ความคลาสสิกดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเก่าๆสวยงามและคลาสสิกดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับพี่ๆครับแบบนี้เหรียญเก่าน่าใช้พี่ๆลองดูแบบนี้เอา500บาท เหรียญเก่าน่าใช้ยอดนิยมครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่ไข่พี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่าๆคลาสสิกดีเอาไป500บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่10พี่ๆลองดูแบบนี้นี่เลยเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่น้องปี2531ครับพี่ๆครับเศรษฐีปี2531หลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆครับนี่ต่อโค้ชชอช้างแบบนี้ครับพี่ๆครับพระพรหมปัญโยหรือว่าหลวงปู่ดูวัดสแกนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพระนครศรีอยุธยาแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงกระไหลทองสวยๆแห้งๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับแห้งๆเก่าๆสวยงามดียันเถาะแล้วก็ยันนะซ่อนหางแบบนี้ครับพี่ๆนี่คือยันครูยันประจำตัวของหลวงปู่ดูเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เจอยันแบบนี้เรานึกถึงเลยพี่ๆหลวงปู่ดูวัดสแกพระนครศรีอยุธยาแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้เอาไป400บาท เอา <laughs> กิ่งตีกดไม่ดังครับพี่ๆเอาอย่างนี้เอาไป400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่11ครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เหรียญหลวงพ่อโสธร เป็นน่าจะเป็นอัปปาก้านะพี่น้องอัปปาก้าลงยาสีแดงสดใสดีจริงๆครับพี่ๆครับหลวงพ่อโสธรแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ลงยาแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแกะร่องเป็นลวดลายแบบโอ้โหดูครับพี่ครับเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆครับพี่ๆครับเซาะร่องลงยาเรียบร้อยดีครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีวัดโสธรวรารามวรวิหารแบบนี้จังหวัดฉะเชิงเทราปี2509ครับพี่ๆครับนี่เหรียญอาร์มเหรียญโล่เนื้ออัปปาก้าลงยาสีแดงสดใสแบบนี้ครับพี่ๆครับเขาบอกกันว่าจะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนแบบนี้ลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่12ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเหรียญหลวงปู่อีวัดสัตหีบแบบนี้เป็นยังไงครับพี่ๆครับแบบนี้ชอบกันไหมครับพี่ๆครับนี่กระไหลทองแห้งๆนะพี่นะลองดูครับพี่ๆครับเนี่ยออกเป็นฝ้าขาวๆแห้งๆเก่าๆเดิมๆเนื้อทองแดงแบบนี้ครับพี่ๆครับพระอุปชาอีวัดสัตหีบแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ด้วยเนาะได้เก่าดีสวยงามดีข้างกระบอกห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆครับข้างกระบอกห่วงเชื่อมแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่ากึกเลยแล้วดูการเชื่อมห่วงแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่กระไหลทองไม่ใช่ว่าแค่เหรียญนะพี่นะ หูห่วงกระไหลทองเต็มๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปปี2473แบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงดงามดีหลวงปู่อีวัดสัตหีบแบบนี้เอาไป400บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับอีกหนึ่งเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อกวยชุตินทโรครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามไหมครับพี่ๆครับนี่เหรียญเดิมบางนะพี่นะหลวงพ่อกวยชุตินทโรหรือว่าหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคครับพี่ๆครับแบบนี้เหรียญวัดเดิมบางครับพี่ครับแบบนี้ออกวัดเดิมบางเนาะพี่ๆเนาะในพิธียกช่อฟ้าศาลาวัดเดิมบางแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยเก่ากึกสวยงามดีถึงใจจริงๆครับพี่ครับต้องบอกว่าถึงใจจริงๆครับพี่ๆเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้ความคลาสสิกสุดๆเลยครับพี่ๆครับแล้วดูในตาคมมากๆพี่ๆครับต้องบอกว่าในตานี่คมชัดๆเลยครับพี่ครับแบบนี้คมชัดดีจริงๆครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีเนื้อทองแดงครับพี่ครับเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้ครับพี่ๆสวยจริงๆแบบนี้อยากให้ลองดูครับพี่ๆครับเหรียญเดิมบางหลวงพ่อกวยสวยมากๆครับพี่ๆไม่ว่ามองมุมไหนก็สวยแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เหรียญแป๊ะยิ้มสวยๆพี่ๆลองดูนี่นะพี่เนาะเหรียญแป๊ะยิ้มครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเต๋คงทองแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญหลวงพ่อเต๋พี่ๆชอบเรียกกันว่าเหรียญแป๊ะยิ้มนะพี่น้องพี่ๆเนาะน้องก็ต้องเรียกตามแบบนั้นนะครับพี่ๆครับจะได้เข้าใจตรงกันครับพี่ๆเหรียญแป๊ะยิ้มหลวงพ่อเต๋คงทองแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยหลวงพ่อเต๋คงทองนะพี่น้องวัดสามงามจังหวัดนครปฐมแบบนี้สวยงามดีเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆครับน่าจะผ่านการใช้งานมานิดหน่อยพี่ๆแต่โดยรวมผมว่ายังดูสวยงามนะพี่น้องดูพี่ๆเส้นสายฝนขนแมวยังวิ่งวิ่งอยู่เลยครับพี่ครับนี่เส้นสายฝนนะพี่น้องวิ่งลงมาแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้พระปิดตาหลังเป็นพระปิดตาครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเต๋คงทองระบุว่าคงทองแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เขาเรียกกันว่าเหรียญแปะยิ้มแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามน่าใช้ดีพี่ๆเนื้อทองแดงเก่าๆคลาสสิกดีเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแบบนี้เอาไป300 บาทอย่างเงี้ยเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆไม่แพงเลยนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่15พี่ๆลองดูนี่ปรุหนังแบบนี้ครับพี่ๆครับปุหนังชินตะกั่วแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ชินตะกั่วสนิมแดงเขาคลุมผิวเลยครับพี่ๆครับสนิมแดงเขาคลุมผิวเลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับองค์นี้ไม่ได้เลี่ยมมานะพี่นะองค์นี้ต้องบอกว่าไม่ได้เลี่ยมมาครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับเพิ่งได้มาเลยพี่ๆสวยงามดีปรุหนังองค์นี้ครับพี่ๆครับอย่างสวยเลยพี่ๆลองดูแบบนี้เอา300 บาท เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยงามดีเอา400นะครับพี่ๆครับเอา300พี่ๆขออภัยเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่16ครับพี่ๆครับเหรียญหล่อคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาแบบนี้ครับพี่ๆครับเลี่ยมเก่าๆเดิมๆชอบมากๆเลยครับพี่ๆเห็นการเลี่ยมแบบนี้แล้วผมบอกได้เลยว่าโอ้โหบ่งบอกถึงอายุการเลี่ยมเลยครับพี่ๆครับสมัยนี้แทบจะไม่มีการเลี่ยมแบบนี้แล้วครับพี่ๆเดี๋ยวนี้เป็นการเลี่ยมเลนเลี่ยมทำสวยงามแล้วนะพี่เนาะเดี๋ยวนี้ครับพี่ครับเป็นแบบนั้นพี่นี่เลยเลี่ยมเก่าๆเดิมๆน้องได้มาบ้านๆแบบนี้สวยงามดีเหรียญหล่อคอน้ำเต้าแบบนี้เอา300 บาทนี่ยังไงครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่แพงพี่ๆเอามาแบ่งปันกันที่แบบไม่ได้แพงเลยนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่17พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับพระมเหสวนองค์นี้ก็สวยนะพี่นะดูเก่ากึกเลยชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับลงกล้องทีเดียวแล้วผมบอกได้เลยว่าโดนใจจริงๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าโดนใจจริงๆครับพี่ๆแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีพระมเหสวนแบบนี้ครับพี่ๆครับพิมพ์สองหน้านะพี่น้องพิมพ์สองหน้าแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีพี่ๆลองดูดิโอ้โหดูลองดูที่เนื้อชินครับพี่ครับแบบนี้นะพี่น้องที่เขาแบบผิวที่เขาเปิดนะพี่ๆชอบมากๆเลยครับพี่ครับแบบนี้โอ้โหล้ำลึกดีจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้เก่ากึกเลยสวยงามดีแบบนี้เอาไป300 บาทดูราคาด้วยพี่ๆไม่แพงเลยนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่18พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่พระ เขาเรียกว่าพระกริ่งพระชัยวัฒน์เนาะพี่เนาะพระกริ่งพระชัยวัฒน์ห่มคลุมแบบนี้ครับพี่ๆครับน้องดูนะครับพี่ๆน่าจะเป็นเนื้อโลหะผสมแล้วเขารมดำหรือเปล่าพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเนี่ยเนาะพี่เนาะหรือว่าเป็นเมฆพัดเหรอพี่ๆผมไม่ค่อยชัวร์นะพี่นะแต่ก็มีโอกาสนะพี่นะเพราะว่าออกลุ้งๆแบบนี้ครับพี่ครับออกลุ้งๆแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแต่ส่วนตัวน้องอาจจะคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อโลหะผสมหรือเปล่านะพี่นะแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะอ๋อแล้วใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับโอ้ดูครับพี่ๆน่าจะเป็นเมฆพัดหรือเปล่านะครับพี่ๆครับแบบนี้เพราะว่าพอรอยจานลงไปแล้วเขาไม่เห็นเนื้อนะครับพี่ครับเนี่ยเขากินเนื้อลงไปแล้วนะพี่ๆไม่เห็นเนื้อทองเหลืองนะครับพี่ๆครับแบบนี้น่าจะเป็นเมฆพัดนะพี่นะแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับห่มคลุมสวยมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้พระกริ่งพระชัยวัดห่มคลุมแบบนี้ไม่ทราบที่ลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับจีวรลายโอ้โหลอยดอกพิกุลแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยงามดีเอาไป300 บาท ใต้ฐานมีรอยจานนะพี่นะใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ น่าจะเป็นมะอาอุหรือเปล่าพี่ครับแบบนี้ด้วยเนาะประมาณนั้นครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีมะอาอุแบบนี้สวยๆเลยครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับน่าใช้ดีเอา300 บาทเท่านั้นนะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่19ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่หลวงพ่อเนียมนะพี่นะหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นพิมพ์พระพุทธครับพี่ๆครับพิมพ์พระพุทธแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยแบบนี้ได้ความเก่าได้ความสวยงามดีครับพี่ๆแบบนี้โอ้โหดูเก่าดีและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพิมพ์พระพุทธหลวงพ่อเนียมพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆคลาสสิกดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาไป300 บาท มีกระเช้าให้1ใบครับพี่ๆครับมีกระเช้าให้1ใบแบบนี้พี่ๆสามารถใช้ขึ้นคอได้เลยหรือเอาไปเลี่ยมนะพี่น้องผมว่าถ้าทางที่ดีพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกคลุมเป็น1รอบผมว่าจะ perfect เลยครับพี่ๆแบบนี้สวยดีเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่20ครับพี่ๆครับแบบนี้เนี่ยพี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆครับนี่อันนี้จะเป็นเหรียญ เขาเรียกอะไรพี่นะพระพุทธเจ้า10ทัศน์นะพี่เนาะพระพุทธเจ้า10ทัศน์แบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่ๆปี2512แบบนี้ครับพี่ๆครับน่าจะเป็นเหรียญหล่อแล้วรมดำนะครับพี่ๆครับองค์นี้นะพี่เนาะน่าจะเป็นเหรียญหล่อแล้วเขารมดำครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆหล่อได้เต็มจริงๆครับพี่ครับองค์นี้หล่อติดคมชัดดีมากๆเลยครับพี่ๆครับเนี่ยเราเลี่ยมเลนเรียบร้อยเลยครับพี่ๆเลี่ยมเลนมาให้เรียบร้อยแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแล้วเหรียญนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้า ต้องบอกว่าเหรียญหล่อติดได้คมชัดจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้เขาเลยเอามารมดำเนาะพี่เนาะสวยดีจริงๆครับพี่ๆนี่ดูตัวหนังสือติดคมชัดหมดครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีรมดำแบบนี้เลี่ยมเลนมาให้เรียบร้อยพี่ๆสามารถเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยแบบนี้เอา400 บาท แบบนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆไม่แพงพี่ๆแบบนี้สวยเนาะพี่เนาะพระพุทธเจ้า10ทัศน์หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่21ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระร่วงนั่งหูยานลพบุรีครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงครับพี่ๆเก่าดีสวยงามดีมีสนิมแดงคลุมผิวอยู่บ้างครับพี่ๆครับแบบนี้ ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับพระร่วงนั่งหูยานลพบุรีเก่ากึกถึงใจแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่ชินตะกั่วสนิมแดงเก่าดีและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะนี่พระร่วงนั่งหูยานลพบุรีพี่ๆครับพระเก่าดีปีลึกๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับพระกรุเก่าๆเนื้อชิ้นเก่าๆแบบนี้พี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ไม่ควรพลาดจริงๆครับพี่ๆสวยจริงๆแบบนี้เอา300 บาทราคาก็ไม่ได้แพงพี่ๆครับสามารถเอาไปเก็บสะสมได้พี่ๆสบายกระเป๋าพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อเนียมอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเสียนกลมหรือว่าเสียนโล้นแบบนี้แล้วก็อยู่ที่พี่ๆจะเรียกนะพี่นะแบบเนี้ยเรียกได้เหมือนกันแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้อยู่ที่ใครถนัดครับพี่ๆครับนี่บางท่านเรียกเสียนกลมบางท่านเรียกเสียนโล้นแบบนี้ได้เหมือนกันครับพี่ๆครับเพราะว่าพิมพ์นี้ชัดเจนอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆนี่อาจารย์ใหญ่สายสุพรรณบุรีนี่หลวงพ่อเนียมวัดน้อยแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้สุดยอดพระเกจิอาจารย์ที่ขนานนามกันว่าเป็นอาจารย์ใหญ่สายสุพรรณบุรีครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเนียมนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีเนื้อตะกั่วแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยลักษณะของเนื้อตะกั่วพ่อเนียมก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่ๆครับมีลักษณะของแบบแดงๆคลุมเรื่อยๆไม่ได้มีเยอะมากนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆรายการที่23ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนแล้วพี่ลองดูองค์นี้ผมลงกล้องแล้วผมบอกได้เลยว่าโดนใจจริงๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าองค์นี้จะเป็นพิมพ์หน้าหนูนะพี่นะต้องบอกว่าองค์นี้เป็นพิมพ์หน้าหนูครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าๆสวยงามดีแล้วเขาเหมือนมีกระแสน้ำทองนะพี่เนาะกระแสน้ำทองแบบทั่วทั้งองค์เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเนี่ยเนื้อโลหะผสมนะครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่าเวลาแห้งเสร็จปุ๊บนะครับพี่ครับในกระแสน้ำทองเขาเกาะผิวแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆในซอกในมุมนี้กระแสน้ำทองเต็มๆนะพี่นะแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีเนื้อออกเหลืองอมเขียวแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆนี่พิมพ์หน้าหนูแบบนี้หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่24ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมพี่ๆองค์นี้สวยมากๆครับพี่ครับตาหมกครับจมูกชมพู่ยิ้มหน่อยๆแบบนี้แล้วพี่ลองดูโลหะเก่าขนาดนี้เลยครับพี่ๆครับเก่ากึกเลยพี่ๆพิมพ์นิยมมือลองนั่งตาพระอินทร์แบบนี้ครับพี่ๆครับมีร่องรอยการเก็บตะไบแบบที่องค์พระนะแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆเนี่ยดูเก็บร่องเซาะร่องนิดหน่อยแบบเนี้ยกำลังน่ารักครับพี่ๆครับปาดนิดปาดหน่อยกำลังสวยดีพี่ๆครับพระหล่อโบราณพี่ๆต้องมีร่องรอยการเก็บตะไบเป็นเรื่องปกติครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พิมพ์นิยมน่าใช้ดีพี่ๆลองดูนี่เก่ากึกเลยเอา500 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่25พี่ๆลองดูแบบเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะพี่นะแบบเนี้ยคล้ายๆพิมพ์พระพุทธนะพี่เนาะคล้ายๆเป็นพิมพ์พระพุทธแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่นะแบบนี้เก่ากึกเลยสวยงามมากๆมีการปิดทองครับพี่ครับแบบเนี้ยแล้วยันนะครับพี่ๆอย่างนี้นะพี่ต้องยันจมคล้ายๆยันเถาะ ของหลวงพ่อทาเลยครับพี่คล้ายๆยันอุนะพี่ต้องคล้ายๆอุจมเหมือนของหลวงพ่อทาเลยครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนนะพี่นะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเป็นเนื้อเมฆพัดแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เป็นเหมือนพิมพ์ทรงพระพุทธนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเงาเงาวาวสวยงดงามดีลงรักปิดทองแบบนี้เอา300 บาท หลังยันอุตั้งแบบนี้ครับพี่ครับหลังยันอุตั้งแบบนี้พี่ๆคล้ายๆหลวงพ่อทาคล้ายๆแต่โต๊ะกลางหลวงพ่อทานะพี่น้องแบบนี้แต่ผมไม่มั่นใจนะพี่นะไม่กล้าตีที่ต่ออนุญาตตีว่าไม่ทราบที่เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องไม่แพงพี่ๆแบบนี้ไม่ได้แพงเลยครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่26ครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆโอ้โหดูเหรียญพระไพลีพินาศแบบนี้ครับพี่ๆครับวัดบวร2495แบบนี้ครับพี่ๆ2495วัดบวรแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นกระไหล่เงินนะพี่นะองค์นี้จะเป็นกระไหล่เงินครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงกระไหล่เงินแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีไพลีพินาศแบบนี้ครับพี่ๆครับวัดบวรพี่ๆเก่ากึกเลย2495เข้มขลังสุดๆครับพี่ๆครับแบบนี้เล็กๆเล็กดีรถโตแบบนี้เลยครับพี่ๆต้องบอกว่าเล็กดีรถโตเลยครับพี่ๆครับแบบนี้องค์เล็กนิดเดียวเองครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400 บาท เล็กๆน่าใช้ดีเอาแค่400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับนี่พระไพลีพินาศวัดบวรนะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่27ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระเขาเรียกอะไรพี่นะ ปกใบมะขามนะพี่น้องปกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับพี่ๆครับแบบนี้ครับพี่ๆนี่กระไหล่ทองนะพี่นะไอ้กระไหล่ทองกระไหล่เงินพี่ๆขออภัยครับพี่ครับกระไหล่เงินเก่าๆสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหน้าตาติดคมชัดดีรายละเอียดติดคมชัดดีแบบนี้มีตลับให้1ใบพี่ๆสามารถเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยพี่ๆครับเด็กๆคล้องได้ผู้ใหญ่คล้องดีผู้หญิงก็คล้องได้แบบนี้ครับพี่ๆครับ ปกหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้หลังยันนะครับพี่ๆสวยดีเอาไป400 บาท มาพร้อมตลับ1ใบเอาแค่400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆโอ้โหไปค้นเจอมาครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆสอบถามกันมาเยอะเลยครับพี่ๆครับหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอพี่ๆครับแบบนี้สวยไหมครับพี่ๆโลหะนี่เก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้จมูกก็ถือว่าสวยดีอยู่นะพี่นะพระผ่านการใช้งานมาอยู่ในสภาพนี้ผมว่าก็สวยแล้วครับพี่ๆวัดหนองปลาหมอสวัสดิ์จังหวัดสระบุรีพี่ๆครับใต้ฐานมีรอยจานนะพี่นะใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับบ้านๆได้มาแบบนี้ลองดูแล้วกันนะพี่เนาะพระองค์เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับพิมพ์ล้มลุกแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระชัยพิมพ์ล้มลุกท่านจะมาเก่าๆสวยดีแล้วพี่ลองดูเนี่ยดูโลหะก่อนครับพี่ครับนี่ให้ดูโลหะก่อนเลยพี่ๆเก่ากึกแบบนี้ครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พิมพ์ทรงล้มลุกแบบนี้ครับพี่ๆครับความหมายดีๆนะพี่เนาะ เขาให้ความหมายไว้ดีมากพี่ๆครับล้มได้ลุกได้แบบนี้ครับพี่ๆนี่ล้มได้ลุกได้แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เพราะว่าตรงนี้ครับพี่ๆครับเขาจะเป็นแบบกลมๆมนๆมนๆนะพี่น้องแบบนี้คล้ายๆตุ๊กตาล้มลุกครับพี่ๆครับเขาเลยเรียกว่าเป็นพิมพ์ตุ๊กตาล้มลุกแบบนี้พระชัยท่านเจ้ามาพิมพ์ตุ๊กตาล้มลุกแบบนี้ครับพี่ๆครับล้มได้ลุกได้พี่ๆขอให้มีกำลังใจให้กันนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับสู้กันต่อไปพี่ๆถ้าล้มได้เราต้องลุกได้ครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องถามแล้วถ้าพี่ๆบอกว่าแล้วถ้าลุกอยู่แล้วขอให้พี่ๆ เจริญเติบโตยิ่งๆขึ้นไปครับพี่ๆครับนี่มีแต่สิ่งดีๆให้กันแล้วกันนะพี่น้องแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่30ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆเต่าหลวงพ่อเงินพี่ครับเต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่ๆครับอุปเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะผมก็ลืมชื่อไปแล้วครับพี่ๆครับนี่โอ้โหดูพี่โภคทรัพย์พี่ๆครับโภคทรัพย์เนาะพี่เนาะสายโภคทรัพย์สายเมตตาค้าขายครับพี่ครับแบบนี้พี่ลองดูนี่เต่าหลวงพ่อเงินเก่าๆสวยงามดีตัวเล็กนะพี่นะองค์นี้จะเป็นตัวเล็กครับพี่ครับตัวเล็กแบบนี้เก่าดีสวยงามดีดูครับพี่ครับนี่คือเดือยช่อนะพี่เนาะเดือยช่อแบบนี้ครับพี่ครับเก่าๆสวยดีแบบนี้คลาสสิกดีชอบเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่ครับได้ความเก่าสวยงามดีแบบนี้เอาไป300 บาทเล็กๆน่ารักดีครับพี่ครับ รายการต่อมาครับพี่ๆพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสวยไหมครับพี่ๆครับหลวงปู่นาคตัวเป็นพี่น้องแบบนี้ใช่ไหมเอ่ยพี่ๆเดี๋ยวขอดูซิใช่ครับพี่ครับแบบนี้รอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพระปิดตาน่าจะเป็นพิมพ์หูกระต่ายนะพี่น้องแบบนี้พระปิดตาหูกระต่ายหลวงปู่นาคแบบนี้ครับพี่ๆครับรอยจานเต็มๆเลยพี่ๆไม่ต้องห่วงนะพี่เนาะรอยจานนี่ทั่วทั้งองค์ครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีรอยจานแบบนี้เลยครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับแบบนี้สวยจริงๆครับพี่ๆครับนี่รอยจานเต็มๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเป็นเนื้อเมกะพัดครับพี่ๆนี่หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้แบบนี้เอา400 บาท สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอา400ครับพี่ๆและมาถึงรายการต่อมาครับพี่ๆครับสายเครื่องรางไม่ควรพลาดนะครับพี่ๆครับวันนี้ได้รูปภาพหลวงพ่อกลวยมาครับพี่ๆสวยจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆครับรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยนั่ง ยันคู่น้องพี่น้องยันครูยันคู่ครับพี่ครับยันครูยันครูยันคู่แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ยันตุ๊กตาแล้วก็ยันถอผีเสื้อแบบนี้นี่คือเราเห็นปุ๊บเรานึกถึงเลยครับพี่ครับนี่ยันถอผีเสื้อนี่ก็ผมไม่เคยเห็นที่ไหนนะพี่นะยันตุ๊กตานี่ยิ่งแล้วใหญ่ครับพี่ๆครับนี่คือหลวงพ่อกลวยชุตินทโรเลยครับพี่ครับบ่งบอกได้เลยนะพี่เนาะด้านหลังจะเป็นผ้าจีวรครับพี่ครับแบบนี้ข้างบนอาจจะเขียนว่าอะปะจะคะนะพี่เนาะด้านล่างจะเขียนว่าณชาลิติครับพี่ๆครับนี่ปั๊มตาวัดแล้วก็ปั๊มตามดแบบนี้สวยงามดีพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่คล้ายๆพิมพ์ประภามณฑลดูพี่เนาะคล้ายๆพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีครับพี่ๆครับประมาณนี้พี่ๆสวยดีครับพี่ครับสวยงามดีเป็นเนื้อผงคุกลักครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยงามดีเอาไว้แจกแม่ครัวแจกกรรมการแบบนี้ที่เอามาช่วยงานวัดครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับเนื้อผงนะพี่เนาะเนื้อผงคุกลักแบบนี้เก่าๆสวยงามดีคล้ายๆพิมพ์ประภามณฑลพี่ๆครับสวยงามมากๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่34พี่ๆลองดูพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระปิดตาถักเชือกไม่ทราบที่ครับพี่ๆครับถักเชือกแบบนี้ด้วยเนาะเก่าๆสวยงามดีที่สำคัญครับพี่ๆครับไม่แพงพี่ๆแบบนี้เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยพี่ๆลองดูครับพี่ครับเพราะว่าเราไม่ทราบที่ไม่สามารถจะตีที่ไหนได้ครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปแบ่งปันดีกว่าเป็นเนาะพี่เนาะเผื่อพี่ๆไปเจอแล้วแบบโอ้โหรู้ที่จัดไปเลยครับพี่ครับแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดรู้ที่ถือว่าเป็นโบนัสให้กับพี่ๆแล้วแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เช่นกันเลยครับพี่ๆเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับชอบความเก่าครับพี่ครับแบบนี้นะพี่เนาะนี่พิมพ์ทรงคล้ายๆหลวงพ่อแก้วพี่ๆครับหลังแบบด้วยนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลังแบบแบบนี้ด้วยพี่ๆแต่ว่าผมว่าไม่ใช่นะพี่เนาะน่าจะเป็นหลวงพ่ออื่นที่เขาทำคล้ายๆหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆแต่ว่าเก่าดีนะพี่นะเนี่ยพระเนื้อผงพุทธคุณแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้หรือว่าเป็นหลวงพ่อแก้วผมก็ไม่มั่นใจนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูแล้วกันนะพี่เนาะเผื่อพี่ๆท่านใดทราบที่แบบนี้จัดไปเลยพี่ๆนี่หลังแบบแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่36ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่โอ้โหดูพระสมเด็จตะกรุด3ดอกตะกรุด3สีแบบนี้ครับพี่ๆครับกระไหลเงินกระไหลทองกระไหลนาคแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีเนื้อผงน้ำมันนะพี่น้องเนื้อผงผสมน้ำมันตังอิ้วแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูเนี่ยใช้แบบเดิมๆบ้านๆอันนี้ครับพี่ๆครับเอาออกมาจากคอเลยพี่ๆอันเนี้ยขอมาจากคอเลยครับพี่ๆครับแบบเนี้ยหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่พี่ๆครับแบบนี้นะ อะไรนะพี่นะมะอะอุแบบนี้ครับพี่ๆครับแล้วดูพี่ๆมวลสารเต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆครับต้องบอกว่ามวลสารเต็มๆแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ดูนะพี่น้องเนื้อผงน้ำมันตังอิ้วแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อผงแล้วผสมมวลสารเต็มๆเลยครับพี่ๆแบบนี้ระบุว่าหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระสมเด็จคะแนนเนื้อผงน้ำมันพี่ๆครับนี่แล้วก็มีตะกรุด3ดอกแบบนี้เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูเนี่ยแค่ตลับปุ๊บก็รู้แล้วว่าเก่าจะจัดแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่ามากๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรูปถ่ายรูปนี้ผมบอกได้เลยว่าเข้มขลังสุดๆครับพี่ๆครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะพี่นะรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนั่งหนังเสือครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยเก่ามากๆครับพี่ครับตัวเรือนครับมีการจับขอบตัวเรือนเป็นน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ลองดูก่อนพี่ๆลองดูก่อนนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีผมพยายามส่องดูหารอยจานไม่เห็นนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆครับแต่คาดว่าน่าจะมีรอยจานเนี่ยแต่ว่าเขาจางมากๆแล้วครับพี่ๆครับตรงเนี้ยนะพี่น้องผมอันนี้ผมแบบจินตนาการเองหรือเปล่าผมไม่ทราบนะพี่นะลองดูครับพี่ๆผมไปเห็นเป็นยันนะโมพุทธายะหรือยันพุทธซ้อนอยู่ตรงนี้ครับพี่ๆครับแต่อันนี้ต้องผมแบบเขาเรียกว่ามันจางมากเลยนะพี่นะมันจางมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบเนี้ยไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าพี่ครับจิตปรุงแต่งหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเลยพี่น้องแบบนี้เห็นเป็นรอยจานจริงๆครับพี่ๆครับ <laughs> อันนี้เห็นเป็นรอยจานจริงๆครับพี่ๆแบบเนี้ยแต่ว่าผมไม่รู้พี่ๆจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะพี่เนาะเห็นเหมือนคล้ายๆรอยจานยันนะโมพุทธายะตรงนี้เลยครับพี่ครับเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยพี่ๆตรงเนี้ยเนาะบริเวณปลายนิ้วนะครับพี่ๆแบบนี้ผมไม่รู้ว่าผมแบบจินตนาการเองหรือเปล่านะพี่นะแบบเนี้ยเพราะว่าอยากให้มีรอยจานพี่ๆแต่ผมเห็นจริงๆผมเห็นจางๆนะพี่นะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนั่งหนังเสือแบบนี้สวยมากๆแล้วเข้มขลังจริงๆครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้เก่ากึกเลยครับพี่ๆครับเนี่ยได้มาอย่างนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีจับขอบตัวเรือนเนี่ยผมดูน่าจะเป็นตะกั่วแล้วเนาะพี่ๆเนาะจับขอบตัวเรือนเป็นตะกั่วแล้วก็อาจจะมีการปิดเป็นเขาเรียกอะไรพี่นะเป็นกระจกหรือเปล่าพี่ครับปิดกระจกด้านหน้าหรือเปล่าแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเขาเลี่ยมมาให้อีกหนึ่งทีครับพี่ๆครับแบบนี้เลี่ยมก็เก่าๆพี่ๆลองดูแบบนี้นะครับพี่ครับถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา400 บาท รูปถ่ายหลวงพ่อเดิมรูปนี้พี่ๆเห็นครั้งแรกแล้วผมบอกได้เลยว่าโอ้โหสุดๆพี่ครับเห็นแล้วขนลุกเลยครับพี่ครับเห็นแล้วขนลุกเลยพี่ๆเก่าเข้มขลังจริงๆแบบนี้เอา400ครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่38รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับเป็นพระขันพี่ๆครับเป็นพระขันแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ๆครับเป็นเขาควายแบบนี้พี่ๆไม่ทราบที่นะพี่นะต้องบอกก่อนว่าไม่ทราบที่พี่ๆขนาดประมาณเกือบๆ4นิ้วแบบนี้ครับพี่ๆครับขนาดประมาณความยาวประมาณเกือบๆ4นิ้วแบบนี้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ทราบที่นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีพี่ๆมีรอยจานนะพี่นะเก่าๆสวยงามดีมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยมีร่องรอยการจานแบบนี้ครับพี่ๆได้ความเก่าดีครับพี่ครับเก่าๆมันๆไม่ทราบที่ครับพี่ๆครับแบบนี้น้องพี่น้องน้องพยายามไล่แกะหาดูครับพี่ๆครับว่าเป็นของพระเกจิอาจารย์ท่านใดไม่เจอนะพี่นะแบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยดีแล้วอันนี้ได้เล่มใหญ่นิดนึงครับพี่ครับได้เล่มใหญ่นิดนึงครับพี่ๆครับแบบนี้ขนาดประมาณเกือบๆ4นิ้วนะพี่นะแบบนี้สวยงามดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป400บาท เป็นเขาควายนะครับพี่ครับเป็นเขาควายแกะแบบนี้เก่ากึกเลยพี่ๆเก่าจริงเก่าจริงๆแบบนี้ครับพี่ๆครับแต่มานั่งไล่หาลายจานแบบนี้หรือว่าลองหรือว่าลักษณะการแกะแบบนี้ผมไม่เจอนะพี่น้องแบบนี้ไม่ทราบที่เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ โอ้สัญญาณกิ่งรัวๆนะครับพี่ๆแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆครับคลิป EP 1096 ครับพี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆวันนี้ครบถ้วนแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องชายคนนี้ต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆครับวันนี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมที่เข้ามาอุดหนุนน้องและใช้บริการเสมอมาครับพี่ๆครับขอให้พี่ๆมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาครับพี่ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงและหวังว่าคลิปนี้จะถูกอกถูกใจพี่ๆเนาะแล้วก็ทำให้พี่ๆมีความสุขครับพี่ๆครับเพราะว่าราคาวันนี้เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงนะครับพี่ๆครับ3ช่วงราคา300 400และ500บาทสบายกระเป๋าพี่ๆอย่างแน่นอนครับพี่ๆครับแล้วเรามาเจอกันนะครับพี่ๆตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะพี่นะลงคลิปทุกๆวันเลยพี่ๆตี 5และ4โมงเย็นนะพี่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยครับพี่ๆประมาณนี้แล้ววันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่ครับสวัสดีครับ